สวัสดีค่ะจากไร่เกษตรสีทองนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมีเทคนิคดีๆในเรื่องของการโน้มกิ่งโน้มก้านจันทน์แล้วก็มัดก้านจันทน์นะคะ มัดแบบไหนอย่างไรที่จะไม่ให้จันทน์เสียหาย มัดอย่างไรไม่ให้จันทน์หักนะคะ แล้วก็รุ่นไหนที่สมควรมัด แล้วก็รุ่นไหนสมควรแต่ง แล้วก็แต่งลูกอย่างไร วันนี้ค่ะ เรียกว่าเทคนิคดีๆที่ประสบมานะคะ ตลอด 6 ปีนะคะ วันนี้จะเอามาแบ่งปันกันนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะมาดูนะคะ ข้างล่างนี้เห็นไหมคะ เห็นที่มัดไหมคะ ที่เห็นที่มัด จริงๆแล้วนะคะ การมัดกิ่งมัดก้านเนี่ยนะคะ การที่เราจะมัดลงมาแบบเนี้ย เราก็จะเลือกเอาประมาณไซส์นี้นะคะ ตามหลักแล้วเนี่ยนะคะ เราจะเอาประมาณไซส์นี้แล้วเราก็จะโน้ม แต่ถ้ากรณีที่สวนเรามีของเยอะนะคะ เราก็จะใช้ให้รอไซส์นี้ไม่ไหวหรอก เนื่องจากว่า มันจะไม่ทันนะคะ 2ไซส์เนี้ยถ้าโน้มลงมาน้ำหนักเขามีค่ะนะคะ เรื่องของการจันหักจะไม่มีนะคะ แต่ถ้าเรามีเยอะก็จำเป็นต้องโน้ม อย่างต้นนี้นะคะ มีหลายรุ่นมาก เขาออกมานานแล้วนะคะ ออกมาตั้งแต่ก่อนฤดู ต้นนี้คือโคเนซี่ โคเนซี่เขาจะออกนอกฤดูเป็นหลักนะคะ เมื่อโน้มลงมาแล้วก็เลยจำเป็นต้องโน้มมาทั้งหมด2นะคะ ก็คือเรื่องของช่องไฟ ช่องที่เข้าหากันนะคะ เราจะต้องจัดช่องไฟให้พอดี คือช่องไฟก็คือเวลาเราห่อนะคะห่อแบบไหนอย่างไรไม่ให้มันชิดกันเกินไป ถ้าเรา มัดไม่ดูช่องไฟเวลาเราห่อซ้อนกันมากๆเข้า อากาศไม่โปร่งปัญหาลูกแตกลูกร่วงนะคะ ปัญหาลูกร่วงก็จะมีนะคะ ต่อมาค่ะการโน้มจันนะคะไม่รู้จะเห็นไหมเดี๋ยวพี่ต่ายถอดหมวกก็แล้วกัน เรามาดูการโน้มจันนะคะ อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่อนมากเลย เมื่ออ่อนมากอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าเราจับโน้มลงมาเลยนะคะ แบบนี้ระวังก้านโคนเห็นไหมขาวๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมโคนขาวๆตรงนี้จะหักทันทีเลยนะคะ วิธีการค่ะ ค่อยๆโน้มนะคะ อย่าดึงลงมา ค่อยๆโน้มโดยใช้มือนะคะ มืออีกข้างหนึ่งนะคะ มือข้างนี้นะคะ ค่อยๆดันไปค่ะ ดันไป ดันไปนวดนั่นเองค่ะนะคะ เหมือนคันธนูค่ะ นวดเหมือนคันธนู แล้วค่อยๆดึงลงมาค่ะ นะคะ ค่อยๆดึงลงมานะคะ เห็นไหมคะ ดึงลงมาได้แล้ว อันนี้ต้นนี้จะออกดกมากนะคะ ก็อาจจะมัดซ้อนตรงนี้เลยนะคะ นะคะ เชือกมัดมัน ต้นนี้ประมาณ 12-13 จันนะคะ การมัดนะคะ การมัด เราจะให้ช่อแรกกับตรงนี้ห่างกันประมาณ1คืบนะคะ เพื่อที่ช่วงที่เราห่อผลนะคะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะ ตอนห่อเพราะเราต้องเผื่อกระดาษด้วยนะคะ ถ้าเรามัดชิดติดเกินไปโน้มให้ได้มากที่สุดนะคะ ลักษณะการมัดนะคะ ก็คือจันจะต้องดิ่งลงมานะคะ อันนี้เราเรียกว่ามัดขันชะเนาะนะคะ อันนี้เป็นเชือกฟางนะคะ เชือกฟางต้องขันชะเนาะด้วยนะคะ โอเคนะคะ มัดลงมาโน้มลงมาในแนวดิ่ง แนวดิ่งแบบนี้นะคะทำไมถึงต้องเป็นแนวดิ่งล่ะ ถ้าเรามัดแบบบางคนมัดแบบเฉียงตัวนี้นะคะ ก็ได้ก้านตัวนี้ค่ะ เมื่อลูกเขาโตแบบนี้นะคะ เนี่ยลูกโตแบบนี้มันหนักแล้วมันก้านจะฉีก แต่ถ้าเรามัดแนวดิ่งลงมาปุ๊บเนี่ย ก้านจะไม่ฉีกขาดนะคะ เป็นการป้องกันเนาะ ต่อมานะคะ เราก็จะสำรวจนะคะสำรวจว่า ใจกลางเนี่ยเราได้ตัดหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่ได้ตัดเราก็ตัดทิ้งนิดนึงนะคะ ทำไมถึงต้องตัดล่ะนะคะ เนื่องจากว่า เมื่อลูกเขาโตปุ๊บนะคะ ถ้าหาว่ากรณีเราไม่ตัดช่องอากาศที่จะเข้าจะไม่มี เมื่อช่องอากาศไม่มีปุ๊บเนี่ย ปัญหาของลูกเน่าลูกแตกลูกร่วงก็จะเยอะสองจะเป็นที่อยู่ของมดนะคะ แล้วก็แมงสาบนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พอเขาโตแล้วเหมือนช่อนี้จันนี้นะคะ เห็นไหมคะ พอเขาโตปุ๊บถ้าเราไม่เอาใจกลางออกนะคะอันนี้ นะคะ อันนี้ตัดทิ้งนะคะ ถ้าเราไม่เอาใจกลางออกเขาก็จะแน่นเกินไปนะคะ เมื่อแน่นเกินไปปุ๊บนะคะ ก็จะทำให้อากาศไม่โฟ พออากาศไม่ได้ปุ๊บปัญหาลูก ร่วง ลูกเน่า เชื้อราข้าวฝักนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเทคนิคดีๆจากไร่เกษตรสีทองก็นำมาฝากเท่านี้ค่ะ